สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้เรามาพบกับ ไลฟ์เพจ Home Garden View ค่ะ แน่นอนค่ะ วันนี้เราจะพามาพบมาชมแบบบ้านตัวอย่างและบรรยากาศภายในโครงการ ซึ่งวันนี้เราอยู่กันที่ Home Garden View สุรนารายณ์ 1 ค่ะ พบกับน้อง
และอ้อยค่ะ เจ้าหน้าที่ฝ่ายขายโครงการค่ะ ค่ะสำหรับโครงการโฮมการ์เด้นวิวสุรนารายณ์1นะคะ ค่ะของเราทำเลจะติด ถนนใหญ่เนาะติดถนนสุรนารายณ์ค่ะ ของเรามีทั้งบ้านเดี่ยวชั้นเดียวและบ้านเดี่ยว2ชั้นค่ะ ขนาดตั้งแต่3ห้องนอนจนถึง5ห้องนอนเลยค่ะลูกค้าค่ะตัวนี้นะคะทำเลของเราค่ะ ตั้งอยู่ติดถนนสุรนารายณ์ใกล้ห้างสรรพสินค้าเนาะใกล้โลตัสบ้านเกาะใกล้เซ็นทรัลค่ะ ใกล้เทคโนใกล้ราชภัฏค่ะ ใกล้คลังวิลล่า ใกล้ไหนบ้านเกาะค่ะ ค่ะ ไปมหาราชก็ง่ายนิดเดียวเนาะ ไปตัวเมืองประมาณ 5-6 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะสำหรับการเดินทางของเรานะคะ การเดินทางของเราง่ายนิดเดียวค่ะ ถ้ามาจากแยกประตูน้ำนะคะ
ค่ะ
ขับตรงมาประมาณ 5-6 กิโลเมตรค่ะ ก่อนถึงแยกไฟแดงจอหอค่ะ ยูเทิร์นรถกลับมาประมาณ 500 เมตร สังเกตง่ายๆ โครงการของเราจะตั้งอยู่ตรงข้ามกับโลตัสบ้านเกาะค่ะ
ค่ะ เราทราบทำเลที่ตั้งของโครงการแล้ว วันนี้เราไปชมบ้านตัวอย่างกันเลยค่ะเชิญค่ะ
เชิญค่ะ ตามน้องกับอ้อยมาเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมบ้านตัวอย่างนะคะ
ได้ไหมคะ ค่ะ ถึงแล้วค่ะ บ้านตัวอย่างชั้นเดียวของเรา ค่ะ และนี่ก็เป็นบ้านตัวอย่างชั้นเดียวของโครงการเรานะคะ จะเป็นบ้านแบบ 11B ขนาดพื้นที่อยู่ที่ 57 ตารางวา ขนาดพื้นที่ใช้สอยภายในบ้าน 150 ตารางเมตรค่ะ จะเป็นขนาดบ้านที่ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 2 ที่จอด และพื้นที่ด้านหน้าตรงนี้ค่ะ ก็คือพื้นที่จอดรถ จะเป็นพื้นที่จอดรถที่จอดได้ 2 คันแบบเต็มพื้นที่เลยค่ะ แล้วก็จะเป็นโซนที่มีปลั๊กไฟที่สามารถใช้อำนวยความสะดวกก็คือใช้เครื่องดูดฝุ่นหรือว่าล้างรถทำกิจกรรมภายในบ้านได้เลยค่ะ ส่วนด้านหน้าก็จะเป็นสวนสามารถใช้จัดสวนทำสวนหย่อมหรือว่าเป็นพื้นที่ รีแลกซ์ตอนเย็นๆเนาะนั่งกันครอบครัวหน้าบ้านค่ะ ไว้รับลมอะไรอย่างนี้ค่ะ
สวนกว้างมากเลยนะคะตัวนี้
ต่อ ค่ะ
พื้นที่สวนด้านหน้าค่ะ
อันนี้ ตัวบ้านก็จะวางให้เหลือพื้นที่หน้าบ้านไว้ใช้สอยค่ะ
ค่ะ ตัวนี้เป็นสวนนะคะ
ค่ะ
เหลือเยอะมากเลยค่ะขั้นต่ำประมาณ3 เมตรได้อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ต่อไปเราพากันไปพบกันด้านในเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ด้านหน้าค่ะก็จะเป็นส่วนประตูเต็มบานตรงนี้นะคะ เปิดเข้ามาก็จะเป็นโซนห้องรับแขกห้องแรกค่ะ ตรงนี้เราก็สามารถนั่งรับลมหรือว่า พูดคุยกันยามเย็นสนทนากันเล่นๆได้ค่ะ กว้างไหมคะพี่อ้อย
กว้างมากค่ะ
เดินเข้ามาในบันไดตรงนี้
ตรงนี้จะทำเป็นที่ชั้นวางรองเท้าก็ได้นะคะหน้าบ้านหรือนั่งเล่นนะคะช่วงเย็นเข้าได้สองด้านนะคะตัวนี้
ค่ะ ใช่ค่ะต่อเติมเพิ่ม สามารถเดินเข้าได้2ด้านเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะเดี๋ยวพาไปชมด้านในนะคะเชิญค่ะ
เชิญค่ะ นี่ก็เป็นโซนแรกนะคะของด้านหน้าบ้านก็จะเป็นห้องรับแขกค่ะ สามารถวางชุดโซฟาแล้วก็มี ทางด้านนู้นจะเป็นโซนทีวีเครื่องเสียง เป็นไงคะพี่อ้อยโซฟานิ่มไหม
นิ่มมากค่ะนั่งสบายๆเลย
กว้างเลยนะคะ
ค่ะพื้นที่กว้างขวางมากค่ะ
เรา สามารถจัดสอยเปิดจัดพื้นที่ใช้สอยตรงนี้เพิ่มเป็นอย่างอื่นก็ได้ค่ะ อย่างเช่น ใช้เวลาว่างๆกับครอบครัว หรือว่าทำเป็นกิจกรรมอย่างอื่น ต่อไปก็จะเป็นโซนโต๊ะรับประทานอาหารค่ะพี่อ้อย ตรงนี้เราก็มีการวางโต๊ะอาหารไว้ สำหรับ นั่งดื่มนั่งกินกันได้แบบลงตัวค่ะ
ตัวนี้อย่างตัวนี้เนาะปกติเราจัดวางไว้ประมาณ4ท่านสมมุติครอบครัวใหญ่เนาะมีประมาณ6ท่านเสริมได้ข้างละ1อย่างเงี้ยค่ะก็จะมีพื้นที่เยอะมากเลยค่ะ
ค่ะ พื้นที่เหลือค่ะ
ค่ะ
ส่วนด้านข้าง
เวลาเรานั่งรับประทานข้าวเนาะตัวนี้ จะเห็นวิวด้านข้างบ้านเงี้ยค่ะ
เราสามารถเปิดรับลมตรงนี้ก็ได้ค่ะ ได้บรรยากาศอีกอย่างหนึ่งเหมือนเราไม่จำเป็นต้องใช้แอร์ตลอดเวลาอย่างนี้ก็ได้ค่ะ
อย่างตัวนี้ค่ะตัวนี้จะเป็นหน้าต่างบานยาวเนาะเราสามารถต่อเติม ทำเป็นเทอร์เรสออกไปนั่งเล่นระเบียงด้านข้างอะไรเงี้ยค่ะได้ ชมวิวช่วงเช้าเนาะ
เพราะว่า บ้านเรามีพื้นที่ใช้สอยด้านข้างเหลือเยอะอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ต่อไปค่ะจะเป็นโซนของห้องครัวนะคะ เรามีการรับประทานอาหารเราก็ต้องทำอาหารกันก่อนค่ะ แน่นอนค่ะ ห้องครัวของเราก็จะมีการแบ่งกั้นส่วนไว้เรียบร้อยค่ะ พี่อ้อยคะเป็นไงคะ
โอ้โห
ชอบไหมเอ่ย
สวยมากเลยค่ะเคาน์เตอร์ครัว
ค่ะ
กว้างมาก ตัวนี้มีที่วางเตาแก๊สมีอะไรให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับช่องนี้ก็จะวางตู้เย็นได้อะไรได้อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะจัดพื้นที่ใช้สอยไว้ให้สำหรับครอบครัวอาจจะเป็นครอบครัวเล็กถึงไปถึงจนถึงครอบครัวกลางค่ะ
ค่ะ ตัวนี้จะเป็นบ้านตัวอย่างเนาะอุปกรณ์ในภาพเป็นการตกแต่งเนี้ยค่ะ อย่างตัวเคาน์เตอร์ครัวถ้าเกิดตัวนี้ถ้าลูกค้าจองช่วงนี้เนาะ
ใช่ค่ะถ้าลูกค้าจองวันนี้เราจะแถมทั้งเคาน์เตอร์ครัวแล้วก็ซิงค์ล้างจาน1หลุมให้ลูกค้าไปเลยค่ะเพียงแค่ลูกค้าดูไลฟ์สดแล้วก็แคปหน้าจอตอนนี้มาเลยค่ะ โซนต่อไปค่ะพี่อ้อยน้องจะพาไปชมโซนห้องนอนค่ะห้องนอนของเราก็จะมี3ห้องนอนค่ะจะเป็นด้านนี้นะคะเชิญค่ะ
ค่ะ พี่อยากดูห้องนอนใหญ่อะค่ะ
เชิญเลยค่ะห้องนอนใหญ่ทางนี้
ค่ะ
กว้างไหมคะห้องนอนใหญ่นะคะก็จะรับขนาดของเตียงเริ่มต้นได้จากไซส์5ฟุตไปจนถึง6ฟุตเลยค่ะหรืออาจจะมีการแบ่งเตียงเป็น
กว้างมากค่ะ
3.5 ฟุต2เตียงก็ได้ค่ะส่วนด้านหน้าพี่อ้อยหน้าหนาวเราสามารถเปิดรับลมตรงนี้ได้เลยเนาะไม่ต้องเปิดแอร์อีกแล้วค่ะเพราะว่าบ้านเราหันหน้าทางทิศใต้ลมเข้าได้ตลอดค่ะ
เนาะเปิดเล่นอากาศก็จะเย็นสบายอย่างเงี้ยค่ะ
สบายเย็น ใช่ค่ะมันทำให้บ้านไม่อับแล้วก็มีการถ่ายเทอากาศออกได้ดีค่ะ โซนต่อไปค่ะน้องจะพามาพบกับโซนห้องนอนเอ้ยขอโทษค่ะขออภัยด้วยอันนี้จะเป็นโซนห้องแต่งตัวค่ะเราจะมีการกั้นห้องแต่งตัวไว้ให้ลูกค้าสำหรับบ้านไทยนี้โซนห้องแต่งตัวอันนี้เราสามารถใช้ได้ทั้งคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายค่ะเพราะว่าที่ค่อนข้างกว้างสามารถวางตู้เสื้อผ้าได้ทั้งด้านนี้แล้วก็ด้านนี้ได้เลยค่ะ ส่วนตัวโต๊ะเครื่องแป้งหรือว่าเครื่องแต่งตัว เราก็วางมุมนี้ได้ค่ะและตรงนี้สำคัญเลยเรามีหน้าต่างไว้สำหรับเปิดรับช่องรับแสงเวลาแต่งหน้าเราจะได้หน้าไม่เทานะคะ
ค่ะตัวนี้ของเราจะเป็นห้องน้ำในตัวเนาะ ค่ะของเราจะแยกโซนเปียกแห้งค่ะ
ค่ะ
สุขภัณฑ์ของเราใช้คอโต้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะตัวนี้จะมี เครื่องทำน้ำอุ่นไว้เรียบร้อยแล้วเนาะเราแถมให้อย่างเงี้ยค่ะ
ว้าวดีจังเลยค่ะ ต่อไปค่ะพี่อ้อยน้องจะพามาชม
ค่ะ เดี๋ยวจะพาใช่ค่ะตัวนี้จะเป็น ห้องน้ำรวมเนาะค่ะ
เป็นห้องน้ำด้านนอก
ใช่ค่ะ
เช่นเดียวกันค่ะก็จะมีการกั้นเปียกแห้งไว้ชัดเจนตัวนี้ก็เป็นสุขภัณฑ์เช่นเดียวกันก็คือคอตโต้ ชมห้องน้ำค่ะห้องน้ำของเรากว้างค่ะ
ห้องน้ำกว้างมากนะคะ
ชอบไหมคะตัวกระเบื้องก็ติดทั้งผนังทั้งห้องเลยค่ะ
ของเราปูยันชนฝ้าเลยค่ะตัวนี้
ว่าค่ะใช่ ต่อไปเป็นห้องนอนกลางค่ะอาจจะเป็นไว้สำหรับห้องนอนลูกชายหรือว่าห้องไว้สำหรับรับรองก็ได้ค่ะเช่นเดียวกันก็คือสามารถรับได้เตียงตั้งแต่5ฟุตจนถึง6ฟุตเลยค่ะส่วนมุมนี้ก็จะเป็นโซน อาจจะเป็นห้องอาจจะเป็นโต๊ะทำงานหรือว่าเป็นโต๊ะเครื่องแป้งก็ได้ค่ะ
เราจะวางตู้เสื้อผ้าอย่างเงี้ยค่ะ
มุมนั้นนะคะ วางตู้เสื้อผ้า เป็นไซส์ใหญ่ขนาด ตู้เสื้อผ้า3บานประตูเลยก็ได้นะคะ เพราะว่าห้องค่อนข้างกว้างใช่
ใช่ค่ะ มันจะแยกเป็นสัดส่วนที่ชัดเจนเนาะตัวนี้ ตรงนี้ก็จะมีโคมไฟหัวเตียงนี้ค่ะ วางเปิดสวิตช์ไฟก่อนนอนเนี้ยค่ะ
ใช่
ปิดได้ใช้สอยพื้นที่ใช้สอยได้เยอะมากเนี้ยค่ะ
เตียงนุ่มๆสบายเลยค่ะ
ค่ะ
ต่อไปเราไปดูห้องลูกสาวกันบ้างดีกว่าค่ะพี่อ้อย
ค่ะ ตัวนี้จะตกแต่งไว้ในโทนชมพูสำหรับลูกสาวเนาะ
ว้าวสวยมากเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ลูกสาวอยู่คนเดียวเนาะ 3.5 ฟุตก็กำลังน่ารัก ถือว่าพอดีสำหรับห้องสาวๆ การแต่งตัวอาจจะใช้เฟอร์สีขาวเพื่อทำให้ห้องดูกว้างขึ้น ตู้ตัวนี้ก็ค่ะมาตามชุดเราสามารถเลือกซื้อได้ ส่วนวิวด้านหลังค่ะพี่อ้อย
ค่ะ วิวด้านหลังก็จะเป็นสวนนะคะ สามารถต่อเติมครัวไทยด้านนอกได้ค่ะ ตัวนี้ ด้านหลังก็เหลือประมาณสัก2เมตร50ค่ะอย่างต่ำกว้างมากเลยค่ะใช่ค่ะ
โอ้ กว้างเลยค่ะ หมดแล้วเนาะห้องชั้นสำหรับบ้านชั้นเดียวของเรา
ใช่ค่ะอ๋อตัวนี้วัสดุของเรานะคะ ตัวนี้จะก่อด้วยอิฐมวลเบาค่ะ
ค่ะ ว้าว
ค่ะ มีระบบท่อกันปลวกเนาะ เรารับประกันปลวก2ปีตั้งแต่วางโครงสร้างเลย
ค่ะ
ตั้งแต่ก่อนเทพื้นค่ะ แล้วก็ตัว หลังคาเราใช้หลังคา SCG ค่ะ รับประกันโครงหลังคา5ปีค่ะ
5 ปีเลยเหรอคะว้าว
ใช่ค่ะ ไม่มีปัญหาเรื่องรั่วซึมแน่นอนตัวนี้ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ตัวบ้านเรารับประกัน1ปี
อืมค่ะ
ค่ะ ของเรามีอยู่ภายใต้การควบคุมของวิศวกรโดยตรงเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ต่อไปค่ะ
ไม่ต้องห่วงเรื่องรากฐานที่มั่นคง
อ๋อ <laughs> ต่อไปเราก็จะไปชม
พาไปชมบ้านเดี่ยว2ชั้นค่ะ
ค่ะ ในเฟส7เหมือนกันค่ะเชิญเลยค่ะ เงียบเนาะพี่อ้อย
เงียบมาก อันนี้ขนาดวันศุกร์เนาะปกติวันธรรมดาก็จะเงียบอย่างนี้เสาร์อาทิตย์ยิ่งจะเงียบมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ เป็นความส่วนตัวอย่างหนึ่งสำหรับอยู่ในหมู่บ้าน ซื้อบ้านเดียว
อันนี้ก็จะเป็นโซนชั้นเดียวเนาะตอนนี้ก็ จะเป็น ซอยบ้านชั้นเดียวที่กำลังก่อสร้างอยู่ ตอนนี้ที่เรากำลังขึ้นอยู่ประมาณ5-6หลังเนาะ จะทยอยขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้ซอยนี้ก็เหลืออยู่ไม่กี่แปลงแล้ว
พี่อ้อยเหมือนว่าเราจะปิดซอยนี้แล้วเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
เหลืออีกแค่เท่าไหร่นี่3แปลงได้ไหมคะ
ใช่ค่ะ3แปลงสุดท้ายแล้วค่ะ
ค่ะ อันนี้ซอยไหนคะซอย2เนาะสำหรับ
ซอยแรกค่ะเดี๋ยวจะพาไปชม
ซอยแรกอ๋อ
ซอย3นะคะ จะเป็นโซน2ชั้นอย่างเงี้ยค่ะ
สองชั้น
ค่ะ
ไปเลยค่ะ
คือถนนเนี้ยกว้างมากเลย ตรงนี้ก็จะเป็นซอยสองชั้นนะคะ
ที่กำลังเปิดใหม่เนาะ
ใช่ค่ะ อันนี้เพิ่งเริ่มสร้างค่ะพอดีว่าซอยแรกของเราตอนนี้เหลือประมาณ3-4 ยูนิตเท่านั้นเนี้ยค่ะ
ค่ะเราจะปิดอยู่แล้ว ขับรถกลางวันตอนเที่ยงยังลมเย็นอยู่เลยนะคะ
ใช่ค่ะ อากาศจะไม่ร้อนมากเนี้ยค่ะ
นี่เลยค่ะ เป็นซอยบ้านสองชั้นของเรา เป็นบ้านพร้อมอยู่ แล้วเราก็จะพามาพบกับบ้านตัวอย่างสองชั้นนะคะ แล้วค่ะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นบรรยากาศบ้านสองชั้นที่อยู่ในเฟส7ของเราเฟสใหม่เนาะพี่อ้อย
ค่ะโซนด้านนี้เนาะเฟส7ของเรานะคะ
เป็นยังไงคะ
บ้านเลขที่ของเราจะขึ้นต้นด้วย 997 เนาะไล่เป็นพับเป็นแปลงไปบ้านเลขที่สวยค่ะ อย่างตัวนี้เนาะดูภาพบรรยากาศเนี้ยค่ะ
ค่ะ
ภายในโครงการเนาะรบกวนตากล้อง
ซอยเราก็ไม่ลึกมากเนาะมีแค่เท่านี้ก็จะไม่มีความวุ่นวายเกิดขึ้นนี้เนาะคะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะจะเงียบมากเลยค่ะ
ไปค่ะ เราไปดู
เดี๋ยวพาไปชมบ้านตัวอย่าง
ภายในบ้านกันค่ะ
แล้ว สำหรับ type นี้นะคะ จะเป็น type S ค่ะ จะเป็น type 3ห้องนอน2ห้องน้ำจอดรถได้2คันค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้จะเป็นลานจอดรถเนาะปกติจอดรถได้2คัน แต่ความจริงจอดได้มากกว่านั้นค่ะ ดูพื้นที่เหลือด้านข้างค่ะ เหลือเยอะมากเนี้ยค่ะ อย่างตัวนี้ก็จะเป็นห้องเก็บของเนาะไว้สำหรับอุปกรณ์ล้างรถดูดฝุ่นอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เก็บตรงนี้ได้เลย
ตรงนี้ต่อเติมได้ไหมพี่อ้อยดูกว้างมากเลยนะคะ
อ๋อตัวนี้ต่อเติมได้อีกเยอะเลยค่ะ กั้นลงรถเป็นห้องก็ได้ค่ะ
ใช่
ได้อีกห้องหนึ่งเต็มๆเลยค่ะ
เผื่ออยากได้เพิ่มเนาะ
ใช่ค่ะสำหรับคนที่มีผู้สูงอายุเนาะอยู่ที่บ้านเนี้ยค่ะ
ค่ะจะอยู่ชั้นล่าง
ต่อเติมได้เยอะมาก
ไปค่ะ เราไปดูสวนหน้าบ้านกัน
ค่ะ ตัวนี้ประตูของเราเนาะ ประตูจะเปิดได้สองด้าน จะเข้าทางรถลงรถก็ได้
ค่ะ
ค่ะ ตัวนี้ไว้สำหรับหน้าฝน ตัวนี้เข้าทางนี้ไม่ต้องผ่านประตูใหญ่
จะได้ไม่ต้องโดนฝนหรือว่าลำบากในการขนของเข้าบ้านค่ะ ตรงนี้เป็นประตูเล็กอีกบานหนึ่งที่ใช้งานได้
ค่ะ ค่ะเชิญด้านในค่ะ
ว้าว
ค่ะ ตัวนี้จะเป็นโซนห้องรับแขกนะคะ
โอ้โห
ค่ะ เป็นไงคะ โซฟาของเราสวยไหมคะ
นุ่มมากค่ะ กว้างมาก นี่ใส่โซฟาไซส์ใหญ่กว่านี้ก็ได้เลยนะคะ ห้องกว้างขนาดนี้
ใช่ค่ะ นั่งได้อีกหลายคนเลยค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นวางทีวีก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ ไว้สำหรับพักผ่อนเนาะตัวนี้
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ในส่วนของนี้ก็จะเป็นโต๊ะกินข้าวค่ะ
อืม
จะกว้างขวางมาก ที่สำคัญเนาะตัวนี้
พี่อ้อยหนูมาสี่ห้าหกคนนี้ได้ไหมเนี่ย
ได้ค่ะต่อด้านข้างด้านซ้ายด้านขวาได้อีกเยอะเลยค่ะ
เหมาะจังเลยค่ะ
อย่างตรงนี้ เราทำเป็นประตูบานเลื่อน สามารถต่อเติมทำระเบียงออกไปนั่งเล่นด้านนอกได้
โอ้ดีเนาะได้เต็มบาน
รับลมดูสวนเวลากินข้าวช่วงเช้า
เข้าออกอย่างนี้ได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็ทำบันไดขั้นหนึ่งก็ได้ค่ะ
อืม
ตัวนี้จะกว้างมากเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ตัวประตูของเราจะเป็น oversize เลยตัวนี้
โอ้ให้เต็มเหนียวไปเลย
ใช่ค่ะ ตัวนี้เนาะ
ค่ะ
เป็นโซนห้องรับแขกกับห้องกินข้าว เรามาดูโซนห้องครัวกัน
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้จะเป็นครัวฝรั่งเนาะ
อื
มีเคาน์เตอร์ครัวพร้อม
ด้านใน
มีแก๊ส มีอะไรให้เรียบร้อยแล้วค่ะตัวนี้
เหมือนเดิมเลยค่ะถ้าหนูจองหนูได้ไหมคะแบบนี้
ได้ค่ะ
มีไหมคะ
มีให้ค่ะ
ว้าว
ไซส์ S เราแถมให้อยู่แล้วค่ะ
อ๋อมีอยู่แล้วเรียบร้อยใช่ไหมคะพร้อมใช้งาน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นสามารถทำครัวไทยด้านนอกได้อย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่า ครัวไทยเนาะส่วนใหญ่บ้านเราก็จะทำผัดกะเพราทำอะไรอย่างนู้นน่ะ
คนไทยค่ะตามสไตล์
ใช่ค่ะกลิ่นก็จะแรงนิดนึง
ค่ะ
ค่ะ มีปลั๊กมีอะไรไว้เรียบร้อยแล้วปลั๊กของเราจะเยอะมากสังเกตได้เลยค่ะ
แบบบ้านนี่ดีนะคะ
ค่ะ
โซนซักล้างด้านหลังมีหลังคาให้เรียบร้อยเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ อย่างตัวนี้ของเราก็จะเป็นห้องน้ำล่างเนาะ
ค่ะ
จะแยกอ่างล้างหน้าไว้ข้างนอกค่ะ เวลาเราแปรงฟันอย่างเงี้ยค่ะ ก็แปรงด้านนี้ได้เลย ตัวนี้ก็จะเป็น ที่กั้นโซนเปียกโซนแห้งค่ะ เราจะแยกไว้ชัดเจนมาก สังเกตนิดนึง ตัวนี้ของเราจะมี
ค่ะ
เครื่องทำน้ำอุ่นเนาะ ตัวนี้ปลั๊กทำน้ำอุ่นไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีสายเรียบร้อยแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
สายไว้เรียบร้อยเนาะ ตัวสุขภัณฑ์ล่ะคะพี่อ้อย
ตัวนี้ สุขภัณฑ์ของเราใช้คอตโต้ค่ะตัวมีช่องวางสบู่ให้อย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนกันเลย อืม โทนสีสวยนะคะนี่
มีเรา ใช่ใช่ค่ะ ดูตรงพื้นของเรานะคะ พื้นตัวนี้จะเป็นแกรนิโต้60 คูณ 60เงี้ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็จะมีอีกโซนนึง โซนนี้จะเป็นห้องรับ เป็นห้อง
เก็บของห้องอเนกประสงค์ค่ะ
เก็บของใต้บันไดค่ะ เป็นวางพวกชั้นหนังสือชั้นอะไรได้อย่างเงี้ยค่ะ ตัวนี้
อืมกว้างเลยมากเลยค่ะพี่อ้อยห้องใต้บันไดที่กว้างมาก
กว้างมากแอบเล่นแอบซ่อนได้สบายเลยค่ะ
หาเจอไหมเอ่ย <laughs> ต่อไปค่ะเราจะไปชั้นสองไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ ดูตัวพื้นของเรานะคะ ตัวนี้จะเป็นพื้นลามิเนต ตัวนี้หนา 12 มิลค่ะ
ว้าวเสียงแน่นเลยค่ะ
ค่ะ ลองเลยเลยค่ะ
นี่ค่ะ เชิญเลยค่ะ อุ๊ยสะดุดตรงนี้ก่อนเลยบานใหญ่เลยค่ะ
ใช่ค่ะ ตัวนี้จะเป็น กระจกบานใหญ่ สามารถเปิดเป็นบานกระทุ้งได้ รับลม
รับลม
ให้อากาศถ่ายเทอย่างเงี้ยค่ะ ตัวนี้
เป็นบานใหญ่เต็มบานเพื่อจะได้รับช่องแสงเข้าบ้านเราเนาะ
ใช่ค่ะ ข้างบนก็จะเป็นช่องแสงเงี้ยค่ะ
จะได้ไม่ทึบเกินไป
กลิ่นจะได้ไม่อับไม่อะไรเนาะในบ้านเรา
อ๋อใช่ค่ะพี่
ค่ะ
ร้อนเดี๋ยวเนาะ มาต่อกันเลยค่ะ
ตัวนี้จะเป็นขึ้นมาชั้นบนนะคะ ตัวนี้จะเป็นห้องนั่งเล่นค่ะ
ค่ะ โอ้มีโซนห้องนั่งเล่นข้างบนด้วยว้าว
ใช่ค่ะตัวนี้พักผ่อนได้สบายเลยค่ะ ตัวนี้จะกั้นเป็นห้องนอนก็ได้
ค่ะ
เพราะพื้นที่มันเหลือเยอะมาก
ถ้าเราไม่ได้ใช้ห้องนั่งเล่นด้านบนเนาะเราเปลี่ยนปรับเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นก็ได้ค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ตรงนี้ดีมากค่ะเรามีอะไรคะพี่อ้อย
เป็นโซนออกไประเบียงด้านนอกเนาะ
ว้าว วิว360องศาเลยค่ะลูกค้า
ร้อนไหมคะ อากาศ
อากาศดีค่ะเราอยู่ชั้น2ชั้นบนวิว
ค่ะ มีทุ่งกังหันด้วยค่ะ
นี่ค่ะ ดูทุ่งกังหันก็ทราบค่ะว่าลมที่นี่ดีขนาดไหนค่ะเพราะว่า
สังเกตได้นะคะ
<laughs> ต่อไปค่ะ
ปลั๊กไฟก็มีอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อด้านนอกใช่ด้านนอกเราสามารถ
เผื่อจะใช่
มาทำกิจกรรมที่ใช้ เครื่องอุปกรณ์ไฟฟ้าได้ค่ะ
รวมกันได้เนาะ เผื่ออยากกินหมูกระทะตอนเย็นๆอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ ไปค่ะ ไปดูห้องนอนใหญ่กันดีกว่าค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ตัวนี้เป็นห้องนอนใหญ่นะคะ กว้างมากไหมคะ
โอ
ตัวนี้
้
เราจะทำเป็นกระจก oversize มันจะดูใหญ่มากเลยค่ะ
ค่ะ
คือ
โอ้ช่วยให้ห้องนอนดูกว้างขึ้นได้ชมวิวเหมือนกันเลยนะคะนี่
ม่านของเราเนาะ ใช่ค่ะ มันจะดูโปร่งดูโล่งอย่างเงี้ยค่ะ ดูสบาย
ค่ะ อันนี้เราก็แยกโซนทีวีไว้ด้านนี้ได้นั่งเป็นห้อง
รับลมได้อย่างเงี้ยค่ะ ใช่ใช่ค่ะ นั่งเล่นอ่านหนังสืออะไรตรงนี้ได้เนาะมุมนี้
นั่งเล่นได้อีกห้องนึงใช่ค่ะ
มุมพักผ่อนเราเสาร์อาทิตย์เนาะ
ใช่ค่ะทำงานก็ได้ เตียงนี่วางได้ถึงไซส์ไหนดีพี่อ้อยใหญ่สุดเลยไหม
โอ้ย ได้ความจริงได้มากกว่านี้อีกนะ ตัวนี้ 6 ฟุตสบายๆเลยค่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
อย่างประตูห้องน้ำของเราเนาะจะเปิดได้สองด้านอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้ มันจะเอื้อในห้องนอนใหญ่ค่ะ ตัวนี้
อ๋อ
ค่ะ แต่ตอนเข้าห้องน้ำอย่าลืมนะคะ ล็อกด้านใดด้านหนึ่งเดี๋ยวจะเอกันพอดีอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> ใช่ค่ะ
ในการที่มีห้องน้ำข้างบนห้องเดียว ก็มีปัญหาในเรื่อง
จะไม่เจอปัญหาเรื่องกลิ่นเนาะ
ใช่ค่ะ
ตัดปัญหาเรื่องกลิ่นไปเลย
ของเรากระจกบานใหญ่อยู่ข้างหลังลูกค้าสงสัยไหมคะว่าทำไว้ทำอะไร
ชมวิวได้เลยค่ะ
เย็นมากค่ะ ถ้าเปิดไปจะกว้างมากค่ะ
สวยจังเลย เช่นเดียวกันด้านบนก็สุขภัณฑ์เป็นของคอตโต้ทั้งหมด
ใช่ค่ะของเราใช้เคาน์เตอร์ทั้งหลังเลย ตัวนี้แยกโซนเปียกแห้งเหมือนกัน
ค่ะ
เรามาดูห้องกลางเนาะ ตัวนี้เป็นห้องรับแขกก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ
เป็นห้องนอนกลาง
สังเกตการตกแต่งเนาะของเราจะสี แล้วก็ตัว
คุมโทน
ตู้เสื้อผ้าเนาะ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นโทนแบบเทาๆหน่อยนึง
อันนี้ลูกชายอยู่คนเดียวเป็นส่วนตัวก็ได้นะคะนี่
จะดูเป็นผู้ใหญ่ลูกชายก็ได้อย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ ตัวนี้เตียงใช้ได้ตั้งแต่ 3.5 ยัน 6 ฟุตได้สบายๆเลยค่ะ อันนี้ก็จะมีมุมห้องแต่งตัวเนาะ นั่งเล่นนั่งเล่น
ค่ะ
นั่งแต่งตัว
วางเป็นโต๊ะทำงานหรือว่าโต๊ะคอมหรือว่าเล่นเกมอะไรได้สบายเลยค่ะเพราะว่ามีพื้นที่เหลือค่อนข้างเยอะ
สบายๆใช่ค่ะ ใช่ค่ะ หรือจะใส่เป็นเตียงเสริมก็ได้นะคะ ตัวนี้เพราะว่าพื้นที่มันจะเหลือเยอะมากเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ไปค่ะ มีอีกไหมคะ ห้องนอน
มีค่ะก็จะมีห้องนอนเล็กอีกห้องหนึ่งค่ะข้างบน
ห้องลูกสาวอีกหรือเปล่า
ใช่ค่ะตกแต่งโทนสีชมพูเลยค่ะ
ว้าว หวานแหววมากเลยค่ะ
สวยไหมคะ
สวยค่ะโห
อันนี้เราจะใส่เตียงเล็กเนาะอันนี้ก็ชมวิวได้อย่างเงี้ยค่ะ
ฝั่งนี้ อันนี้ก็วิวสวยเหมือนกันเลยด้านหลังด้านหลัง
ค่ะ มองไปก็จะเห็นโซนบ้านชั้นเดียวค่ะโซนด้านนี้
ค่ะ ตอนนี้ก็เตียงขนาด 3.5 เริ่มต้นค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
ตัวนี้ก็เหมือนกันค่ะ มีพื้นที่ว่างที่สามารถทำเป็นโต๊ะเครื่องแป้ง หรือว่าอาจจะเป็นโต๊ะทำงานก็ได้ค่ะ มีพื้นที่ใช้เหลือๆเลย ส่วนตัวท่านนั้นในนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้า ใหญ่ไหมคะ ใหญ่ค่ะ
วางของจุกจิกน่ารักน่ารักเนาะตกแต่งสไตล์ผู้หญิงอย่างเงี้ยค่ะเป็นชั้นวางเก็บของเก็บอะไรอย่างงี้ยางรัดผมเงี้ยค่ะ
ค่ะ ยังรักอยู่
ได้สบายๆเลยตรงนี้ตัวนี้ก็วางหนังสือหรือจะใส่เป็นตัวนี้ก็ได้พวกแจกันเล็กๆๆๆอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นไอเดียที่ให้ลูกค้าดูได้ลงตัวมากเลยค่ะพื้นที่ใช้สอยของเราไปค่ะ
น่ารักน่ารัก ใช่ ใช่ค่ะ
บ้านเราก็จะเป็นราวบันไดตัวนี้เนาะที่สำหรับผู้สูงอายุ
ใช่ค่ะเป็นราวบันไดเหล็กเนาะแล้วก็ตัวนี้เป็นไม้จริงเนาะ
ค่ะ
ใช่ค่ะเป็นท็อปวางข้างบนอย่างเงี้ยค่ะ
ผู้สูงอายุก็มีไว้ใช้งานเดินลงมาได้สบายค่ะสะดวกชมบ้านเหนื่อยเลยสองหลังแล้ว
เป็นยังไงบ้างเหนื่อยมากไหม
ชอบมากเลยค่ะ อันนี้ถ้าน้องสนใจหรือว่าอะไรนี่ช่วงนี้มีโปรอะไรไหมคะ
เรามีโปรพิเศษค่ะช่วงนี้ค่ะจะมีโปรมหกรรมบ้านเนาะตั้งแต่2ถึง8พฤศจิกายนนี้ค่ะ
ค่ะ โอ้
ที่ MCC ที่เดอะมอลล์ค่ะชั้น1เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีโปรรับทองส่วนลดสูงสุดถึง7บาทเลยนะคะแล้วก็
หรือเป็นของแถม18รายการใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็เงื่อนไขการจองก็ง่ายนิดเดียวค่ะ
ค่ะพี่
จอง 1,999 บาทมีบัตรประชาชนใบเดียวมาก็
เป็นเจ้าของได้เลยไหมคะ
ทำเรื่องจอง ได้เลยค่ะ
อ๋อยื่นเรื่องขึ้นแบงค์ได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะโครงการดำเนินการให้หมดเลยไม่ต้องห่วงเรื่องนี้ค่ะ
ค่ะ แล้วถ้าลูกกับบ้านเอ้ยลูกบ้านหรือว่าลูกค้าสนใจเราต้องติดต่อทางไหนคะนี่ของเรา
ค่ะลูกค้าสามารถติดต่อที่ทางลูกค้าที่สามารถรับชมทาง Facebook Live หรือเพจของเราเนี้ยค่ะสามารถติดต่อมาที่
ค่ะ
096-965-4555 ได้เลยค่ะหรือทัก inbox เพจมาได้เลยเรามีโปรโมชั่นดีๆฝากถึงแน่นอนค่ะ
อยู่โคราช
อยู่โฮมการ์เด้นวิวค่ะบ้านดีอยู่สบายค่ะ
ดี ค่ะ
ค่ะสำหรับไลน์นี้เราก็ขอจบไลฟ์ก่อนเนาะ
ค่ะ
ก็ติดตามต่อ EP หน้าเนาะ
น้องกับอ้อยต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย